โอเค ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราลง Ubuntu แล้วก็จำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็จะทำต่อจากคลิปนั้นนะครับ คลิปที่ เดี๋ยวเราจะ ทำต่อเลยก็คือ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ลงใหม่ กำลังลงใหม่นะฮะ ลงตัวใหม่อยู่ ตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอน install นะครับ ดาวน์โหลด install security อยู่ ก็รอให้มันลงเสร็จแล้วก็ reboot แล้วเราจะ อัปเดต อะไรให้เสร็จแล้วก็เริ่มตั้งแต่ลง Apache ใหม่เลย ซึ่งถ้าใครลง Apache แล้วก็ไม่ต้องทำในขั้นตอนลง Apache นะครับ แต่ว่าจะลง MySQL เลย โอเค เดี๋ยวรอผมติดตั้งเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะพอสไว้ก่อนตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราลงเสร็จแล้ว เราจะรีบูตเลยนะฮะ ก็ พอรีบูตเสร็จแล้วก็ล็อกอิน แล้วก็อัปเดต โอเค เดี๋ยว รอหลังจากที่อัปเดตเสร็จเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้พอด เดี๋ยว ล็อกอินก่อน ตอนนี้ล็อกอินแล้วนะฮะ เราก็จะ เป็น root ก่อน sudo su นะฮะ ตอนนี้เป็น root แล้ว แล้วก็จะ apt update นะฮะ โอเค แล้วก็ apt upgrade -y แล้วก็รอนะครับขั้นตอนนี้ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ติดตั้ง MySQL กันเลย เดี๋ยวขอเปิดหน้า tutorial ก่อนนะครับ เดี๋ยว ลิงก์นี้เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็เริ่มแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่ใช่ root นะฮะให้ sudo su ไปนะครับ แล้วก็เราจะทำการติดตั้ง Apache นะฮะ เดี๋ยวเรา copy วางเลยนะฮะ enter ตอนนี้เรากำลังลง Apache อยู่ ซึ่งถ้าใครทำตามคลิปที่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ต้องลงนะครับ Apache ตรงนี้ Apache เนาะ โอเค Apache ซึ่งลง Apache เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนแรกเราก็ต้อง allow Apache นะฮะ allow แล้วก็ ดูเช็คดู status ของ Apache นะว่าใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราดู hostname ของเราก่อนนะฮะ hostname ขีด i โอเค 148136 นะฮะ ก็ 92 136 enter โอเค ใช้ได้นะฮะ แล้วทีนี้เราจะลง ก็คือเริ่มทำตามผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ ก็ก๊อปตัวนี้นะครับมาสคริปต์มาก๊อปมา แล้วก็วาง ก็ enter นะครับ ก็คือเป็นการติดตั้ง PHP ครับ yes ไป ก็รอนะครับ โอเค ตอนนี้ผมลง PHP เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็บรรทัดนี้มานะครับ เราทำการ config นะฮะ วาง enter นะครับ enter เสร็จแล้วเราก็ system reload ตรงนี้นะครับแล้วก็ enter แล้วก็ หลังจากนี้เราจะลง mysql นะครับ ให้ก๊อปบรรทัดนี้มานะครับ แล้วก็วางต่อนะครับ ตรงนี้ mysql เนาะเดี๋ยวจะพอดไว้เหมือนเดิมนะครับ จะพอดไว้ จะกลับมาตอนมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลง mysql เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเช็ค status ของ mysql เลยนะก็วาง โอเค active นะฮะทีนี้เราจะติดตั้ง set security ของ mysql นะครับก็วางแล้วก็ enter นะฮะ แล้วก็กด yes ไปนะครับ อันนี้จะเป็น0นะครับ ให้มัน low ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ของ root SQL นะครับ โอเค กดผิดละโอเค พอกรอกรหัสไปแล้วเนี่ยให้ตรงนี้ให้เรา yes ไปนะครับ remove anonymous user ก็ yes ไป แล้วก็ yes นะฮะtest database ก็ลบไปเลยครับ yes reload นะก็ yes โอเค เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ให้เลื่อนลงมานะครับ จนเจอ install phpmyadmin นะฮะแล้วก็ก๊อปไป โอเคก๊อปก็วางนะครับ Ctrl V enter ตอนนี้ก็รอไปนะครับ พอรอแล้วมันจะขึ้นกราฟิกตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเราดูโค้ดที่เราจะใช้กันนะครับ โค้ดคือจาก repo นี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ repo เดี๋ยวผมเอาไว้ในใต้คลิปนะครับ ลิงก์ repo ตัวนี้ ก็จะมีสคริปต์ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ คือไปที่ path นี้นะครับ แล้วก็ clone Data จาก repo นี้นะครับ แล้วก็มีลบนะครับ ก็คือโคลนมาแล้ว เราก็จะย้ายเข้าไปใน path ตรงนี้ แล้วก็ทำการลบที่โคลนมานะครับง่ายๆแล้วก็เราจะ nano dbcon.php ตรงนี้นะครับ เพื่อแก้ไขโค้ดในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะแก้ตรง localhost นะครับ เป็น IP address ของเรา แล้วก็ root database user นะครับ เราก็จะสร้าง user ชื่อว่า my user ขึ้นมานะครับ root 1 2 3 4 แล้วก็ database ชื่อ my database นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องแก้เยอะนะครับ เราก็แก้แค่ db server name ก็พอนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของโค้ด login นะครับ ซึ่งโค้ดชุดนี้นะครับสร้างโดยนะครับ thaicreate.com นะครับคือ tutorial จาก thaicreate.com นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นฟอร์ม login นะครับ พอ login เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการเช็คข้อมูลใน Database นะครับว่า user ที่เรากรอกไปเนี่ยตรงหรือเปล่าใน Database ซึ่ง include ไฟล์ config นะครับ ก็คือไฟล์ config ไฟล์นี้ ที่เรา setting ไว้แล้ว พอ config เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ query นะฮะ query คือ select all from the member member นี้จะเป็น table ของ database ที่เราจะสร้างนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอ phpMyAdmin ติดตั้งเสร็จก่อนครับ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นการ query นะแล้วก็ทำการเช็ค session นะครับว่าเราเป็น admin หรือว่า user ธรรมดานะครับ ตามที่เราได้กำหนดไว้ใน database ของเรานะครับ แล้วก็ถ้า user เป็น admin นะครับ ก็จะมาที่โค้ดชุดนี้ก็จะรันนะครับก็คือจะเป็น path มาที่นี่นะครับ admin page ก็จะเป็นหน้า admin page นะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ user page เดี๋ยวค่อยดูผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมลง phpMyAdmin เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอกลับมาที่หน้า tutorial นะครับ อันนี้ก็ space bar นะครับ select แล้วก็กด enter ไป ก็รอแล้วขั้นตอนที่2เราก็จะ select yes นะครับ โอเค yes นะครับ กด enter ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านของรหัสผ่านสำหรับ phpMyAdmin นะครับ ซึ่งตัวนี้ใส่ยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ โอเค Enter ไปนะครับ Error while installing my database MySQL says error โอเค ตอนนี้ผมติด error นะครับ คือ error เขียนว่า MySQL says error ในบรรทัดที่ 2 นะครับ ตรงนี้เมาส์ไม่ขึ้นนะฮะ บรรทัดที่ 2 นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ บรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะครับ MySQL says error 1819 hy 0000 นะครับ at line 1 your password does not satisfy the current policy requirement your option are ในส่วนนี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกผมต้องเซต policy ให้เป็นต่ำก่อน มันถึงจะไม่ error นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราabort ไปนะ enter ไป เดี๋ยวเราทำการมา set policy ของ database ของเรา user ของเรา ตอนนี้นะครับ คือตอนนี้มัน error ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราต้องแก้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน SQL status information validate โอเค เรามาที่ command นะครับ ให้พิมพ์ mysql enter นะครับ อยู่หน้านี้แล้วให้เรา copy ตรงนี้มาครับ ก็มาทั้งหมดเนี่ย copy แล้วก็ paste ไปนะครับ แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็เช็คนะครับว่า plugin เรา activate หรือเปล่า วางนะครับ แล้วก็ enter Validate password active นะฮะ เราจะ set policy ของ password นะครับ เดี๋ยวเราโชว์ดูก่อนก็ได้ครับ โชว์ดูก่อนว่าตอนนี้มันคืออะไรปึ๊บ enter ซึ่งตอนนี้มันเป็น medium นะครับ ในส่วนของ validate underscore password underscore policy นะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ ระดับ policy ยังเป็น medium อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเซตให้เป็น low นะครับ คือตัวแรกเรา dot policy ตอนแรกเราเซตเป็น low ตอนลง MySQL ตอนแรกแล้วนะครับ ซึ่งตัวที่ 2 คือตัว underscore นี้นะครับ ถ้าเราอยากทำให้มันเป็น low เหมือนกันก็ก๊อปแค่ตัวนี้มาก็ได้ครับ แต่เพื่อความชัวร์ก็ก๊อปมาทั้งสองอันก็ได้ครับ แต่จริงๆก๊อปแค่ underscore ก็ได้ก๊อปมาเลย copy paste enter นะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่งตัวนี้อีกทีนึงนะครับ เพื่อเช็คว่ามัน low จริงเปล่า low จริงเปล่า โชว์นะฮะก็สังเกตว่า low แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ low แล้ว แล้วทีนี้เราจะสร้าง user เลยนะครับ user เราจะสร้างให้เหมือนกับโค้ดที่เราเขียนไว้นะครับ จะได้ไม่ config เยอะนะครับ ที่เป็น user ชื่อว่า my user แล้วก็รหัสผ่าน root 1234นะครับ ตามนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ตรงนี้น่าจะก๊อปไม่ได้นะครับ น่าจะพิมพ์ต้องพิมพ์อย่างเดียว เดี๋ยวลองก๊อปดูโดนก๊อปไม่ได้นะครับ ก็ต้องพิมพ์ ก็ create user แล้วก็ my user อย่าลืม single quote นะครับ แล้วก็ single quote เปอร์เซ็นต์เป็นว่างหนึ่งที แล้วก็ I d identify นั่นเอง identified by root 1234 นี่คือรหัสมา แล้วก็ semicolon แล้วก็ enter นะฮะ syntax อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดสักที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อน create user user my user at ตึ๊ดตึ๊ด identify มีตัว i เบิ้ลมาสองมาอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวลบไปหนึ่งตัวพิมพ์ผิดนะครับ fied โอเค น่าจะไม่ผิดแล้ว ก็ enter ไปถ้าขึ้น query โอเค ก็คือว่าโอเคแล้วได้นะครับ แต่ทีนี้เราจะทำการก๊อปตัวนี้มาเราจะให้สิทธิ์ใน user นี้นะ ทุกสิทธิ์เลยในการจัดการ database นะครับ ก็ enter ไปก็โอเคนะครับ แล้วก็ show ก็มาทั้งสองอันเลยนะครับ ก็คือ show grant for user แล้วก็ flush มันนะฮะ แล้วก็ enter โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ในส่วนของ policy ตอนนี้เราลง phpMyAdmin เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คดูว่า phpMyAdmin เราใช้ได้หรือเปล่า ให้เลื่อนขึ้นมารอหน้านี้เลยนะครับ หน้ารอบข้อความนี้เลย fix phpMyAdmin not found นะครับ ก็คือแก้หา phpMyAdmin ไม่เจอ เดี๋ยวเราไปที่ hostname ของเราตาม IP ของเราที่เราพิมพ์ hostname ไปนะครับ แล้วก็ /phpmyadmin ก็ enter นะครับ ก็คือจะขึ้น not found ถ้าขึ้น not found เนี่ยให้เรากลับมาที่ tutorial ครับ ก๊อปโค้ดตรงนี้มาครับ เราจะทำการแชร์ phpMyAdmin ไปที่เซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเราออกจาก mysql ก่อนนะครับ ให้เราพิมพ์ exit enter ครับ ตอนนี้เราอยู่root หน้า root แล้วนะครับ ให้เรา paste ที่เราก๊อปมานะครับ แล้วก็ enter แล้วให้เรา cd นะครับ cd ไป slash slash var ที่เป็น user ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ html enter แล้วก็พิมพ์ ls ขีดขีด l แล้วกัน enter ปุ๊บ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ phpMyAdmin แล้วนะครับ ก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็กลับไป refresh ดูสังเกตว่า error นะฮะ phpMyAdmin error ตอนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าตอนผมลงนะครับ ผมยังไม่ได้ system ctl refresh เอ้ย restart ของ Apache นะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์เอาเลยนะครับ ก็คือพิมพ์ตามผมนะครับ ตามโค้ด enter ลงมาหน่อยเพื่อให้เห็นชัดๆนะ ก็พิมพ์ system ctl นะครับ restart apache 2 apache 2 enter เลยนะครับ แล้วเรามา refresh หน้าเว็บตัวนี้ดู ก็ใช้ได้แล้วนะครับ phpMyAdmin เดี๋ยวเราลองใส่ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนั้นเราทำแล้วมัน error แต่ถ้าใครทำตอนลงหลังลง phpMyAdmin แล้วมันไม่ error ให้พิมพ์ username ว่า phpMyAdmin นะครับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราใส่ไปของผมจะ error นะ เพราะว่าตอนแรกผมทำโค้ดแล้วมัน error แต่ว่าเราจะใช้ user ที่เราสร้างเมื่อกี้นะ ที่เป็น my user นะครับตามโค้ดนี้ my user แล้วก็ root 1 2 3 4 my user แล้วก็รหัสผ่าน root 1 2 3 4แล้วก็ go ก็คือเราจะอยู่หน้า phpMyAdmin แล้วนะครับ อันนี้คือเป็น mysql database ของเรานะครับ ทางซ้ายมือ ก็ต่อไปจะเป็นการสร้าง database ครับ กลับมาที่หน้า tutorial นะครับ เราจะทำการสร้าง database เลยนะฮะ database เนี่ย จริงๆ น่าจะมาสร้างในนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวลองสร้างอันนี้เลยแล้วกัน ให้เรานะครับ สร้าง database จริงๆ สร้าง database อันนี้ได้นะครับ กด new แล้วก็สร้าง แต่ว่า ต้องคลิกๆแก้ไขก็ง่าย แต่ว่าเราเตรียมโค้ดไว้แล้วนะฮะ เราจะ create ตรงนี้นะครับ ก๊อปมานะครับ ก๊อป create database มา แล้วก็วางนะครับ ก็กด go ตรงนี้นะครับ go ไปปุ๊บ <coughs> เราก็จะเห็น my database ตรงนี้นะฮะ ทางซ้ายมือ ก็ถือว่าได้แล้ว คือเราสร้าง database แล้วตอนนี้ กลับมาที่หน้า tutorial นะครับ <coughs> ตอนนี้เราจะ move ไปที่ command เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ <coughs> สักครู่หนึ่งนะฮะ เราจะใช้ mysql ใน command line นะฮะ ก็พิมพ์ mysql ไป แล้วทีนี้ copy use database มาฮะ my database เนี่ยก็วาง enter นะฮะ จะเห็นว่า database change แล้วนะฮะ เราก็ทำการ create table นะฮะจากโค้ดเข้าไปแล้วก็วาง แล้วก็ enter นะฮะ ก็ขึ้นโอเค แล้วลองไปดูใน database เรา <coughs> เราก็จะได้ member มา ก็มีคอลัมน์ index primary key เป็น primary key ก็คือ user ID แล้วก็ username unique key นะฮะ ก็ตามนี้ แล้วมาที่บรรทัดนี้นะครับ เราจะทำการ insert user ของเรา ซึ่งผมเตรียมไว้ 2 user นะครับ หรือใครจะเพิ่ม user เป็นของตัวเองก็ได้นะฮะ ก็คือ insert เข้าไปใน table member นะครับ ซึ่งมีค่าตามนี้นะฮะ ก็คือ user ID แล้วก็ username ตัวนี้ก็เป็น password แล้วก็ ตัวนี้เป็นชื่อนะครับ คือ name ตัวนี้เป็น status นะฮะ ก็ผมเตรียมไว้ 2 ตัวนะครับ ก็ copy ใครจะทำตามตัวนี้ก็ copy มาเลย แล้วก็ Ctrl V paste แล้วก็ enter อีกหนึ่งทีนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ database แล้วก็ exit ไปนะครับ พิมพ์ว่า exit นะครับ enter ก็กลับมาที่หน้า root เหมือนเดิม ตัวนี้เราไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับ เพราะว่าเรา อยู่ใน path นี้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดที่ว่าจากที่ผมทำไว้ เป็นของหน้าล็อกอินของผมเอง แต่ว่ามันจะมีแค่หน้าล็อกอิน แล้วก็เข้าไปหน้า Member Admin เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมากเพิ่มเติม แต่ว่าของตัวนี้นะครับเป็นของ Thai Create นะครับก็จะครบชุดหน่อย ซึ่งผมได้แก้ไขโค้ดแยกออกมานะแยก Connect ออกมาต่างหาก เพื่อให้ Connect ง่ายนะครับเพื่อแก้ไขแค่ไฟล์เดียวก็ใช้งานได้นะฮะก็มาที่หน้า repo นี้นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ repo นี้ ก็มาดูในโค้ดส่วนนี้นะครับ ให้ก๊อปก็มาเลยก็ได้นะคลิกปุ่มก๊อปตรงนี้มา คลิกปุ๊บนะฮะแล้วก็มาที่นี้ก็แล้วก็วางนะฮะวางปุ๊บแล้วก็ enter นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดูก่อนนะฮะรอนะฮะ ก็วางแล้วก็รอเลยนะฮะ ตอนแรกจริงๆ อยากก๊อปทีละบรรทัดก็ได้นะครับก๊อปบรรทัดนี้ก็คือเป็น change directory เป็น path นี้ แล้วก็ทำการ repository ทำการ clone repository ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ทำการ move ไฟล์จาก repository ที่เราโคลนไปนะฮะทั้งหมดเลยทั้งทุกไฟล์แล้วก็ไปที่ path ปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ทำการลบโฟลเดอร์ตัวเดิมออกนะเดี๋ยวกลับมาที่ command แล้วก็ s ls -l เราก็จะได้ไฟล์โค้ดของเรานะครับ ที่เขียนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ในทางขวามือ ให้เรา พิมพ์อีกหนึ่งแท็บนะครับ ก็คือ ตาม IP ของเรานะครับ136 ใช่ไหม โอเค136 โอเคได้แล้วนะฮะ แล้วกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ให้ nano db con php นะครับ พิมพ์ตัวนี้ ก็ตามที่ผมเขียนไว้ เนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter นะฮะ ซึ่งเราจะมาแก้ตรงนี้กัน ตรง localhost เนี่ย เดี๋ยวเช็คดูว่าใช้ได้เปล่า ก็ slash login php ก็จะขึ้นหน้า login นะครับ แต่ว่า มันใช้ได้ไหม localhost เราก็จะพิมพ์ link underscore database php นะครับ เห็นว่ามัน config เสร็จ config ได้นะครับ แต่ว่า ในโค้ดในส่วนของ link database เนี่ย มันจะเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะ ก็ให้เรากด x Ctrl X ออกนะครับ nano link underscore database php นะ enter ไป มาดูนะครับ ก็ server name นะจะตั้งไว้เป็น localhost 3306 ซึ่งเป็น default ของ mysql นะครับ ก็ได้ ก็ connect ได้นะครับ มันขึ้นว่า connect successfully แสดงว่าใช้ได้นะครับ Localhost server name ตัวนี้นะครับ กด Ctrl X นะครับ กลับมาที่ตัวเดิมนะครับ nano dbconfig.php มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังเป็น localhost ธรรมดาอยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ colon ไปนะครับ 3306 ก็คือ 3306 นี่คือพอร์ตมันนะฮะ แต่ถ้าใครใช้ localhost แล้วไปล็อกอินแล้วมันล็อกอินไม่ได้ error อะไรแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็น IP ของเรานะครับ ก็คือ 192.168.48.136 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้เลยนะครับ อาจจะได้ไม่ได้ก็ลองดูนะครับกด Ctrl X นะครับแล้วก็กด Y Enter แล้วมาที่ URL ของเรานะครับ ให้ slash login ไป .php enter แล้วใส่ user ที่เรากรอกไป user ที่เราสร้าง database ไปคือมี root รหัสผ่านก็คือ root แล้วก็กด login นะครับ เห็นว่า connect fail แสดงว่า IP เราใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ Ubuntu ของผม ถูกกับ localhost 3306 มากกว่า IP ที่เราเป็น IP ของเครื่อง <laughs> เป็น IP ของ ที่มัน generate ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรา connect ใหม่ nano เข้าไปนะครับ เดี๋ยวแก้เป็น localhost 3306 localhost colon 3306 Ctrl X แล้วก็ Y Enter แล้วมากลับไปที่หน้าล็อกอินใหม่ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ root ก็ล็อกอินครับ ตอนนี้ผมเข้ามาได้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หน้า admin page นะครับ ก็จะสามารถ edit profile ได้นะคลิก edit ก็จะมีหน้าโปรไฟล์ของ admin นะฮะ แล้วก็กดเซฟไป go to admin save complete go to admin page กดไป ก็กลับมาหน้า admin นะฮะ เดี๋ยวเรา log out นะฮะ ก็กลับมาที่หน้า user เดี๋ยว user ของเรานะ เรามี user code to panda รหัสผ่านเป็นอะไรเนาะ ไปที่ tutorial ฮะ ดูก่อน ตอนสร้าง database ตอน append รหัสผ่านเป็น ctp 123นะฮะ ใส่ไป ctp 123 login นะครับ ก็ได้นะฮะ Mr. Code to Panda body ได้แล้วนะ edit profile ได้นะ แล้วก็ user page log out ก็ตอนนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่เราใช้ตัวนี้โค้ดตัว target เดี๋ยวมาดูโค้ดของผมเลยแล้วกัน ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ tutorial ได้เลยนะฮะ tutorial เลื่อนๆมาหา ตรงนี้นะครับโคนก๊อปมาเลย ที่ขวา copy ฮะ แล้วมาวางอีก ถ้าเราอยากดูนะครับ ตอนนี้เป็นโค้ดตัวที่ผมทำไว้ คือตัวนี้นะ ใช่ไหมเออ ตัวนี้แหละครับ ใช่แล้วนะ ก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ถ้ายังไม่รัน หน้าตาล็อกอินจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยล็อกอินมีแบบนี้นะครับ หน้ามีแค่หน้าแอดมิน หน้าสมาชิกอย่างเงี้ย enter ไปเลยนะครับ enter ไปปุ๊บ รอนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะ ไปที่path เรา แล้ว refresh นะครับ ล็อกอินเพจปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าเพจล็อกอินที่ผมทำไว้นะ ก็ใส่ root เหมือนเดิม root หน้าผ่าน root แล้วก็เข้าสู่ระบบ ก็จะได้หน้าแอดมินนะครับ เพราะว่า refresh ในส่วนของ phpMyAdmin นะฮะ ให้เราไปที่ member นะครับ แล้วก็คลิกที่ดูที่นี่นะครับ root root status คือ admin นะครับ ถ้า admin ก็จะเข้าหน้า admin ถ้าเรากรอก code to panda จะไปหน้า user เดี๋ยวเรา login ไป log out จากตรงนี้ก่อนนะครับ log out ก็ code to panda แล้วก็รหัสผ่านเป็น ctp 123นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ ก็ไปหน้าสมาชิกครับ โอเคหรือถ้าใครชอบโค้ดชุดนี้ก็ได้นะก็จริงๆก็ก๊อปตัวนี้มาเลยก๊อปก็วางแทนที่เลย ก็ enter ก็ไป refresh ปึ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิม ตัวนี้ root หน้าผ่าน root แต่ตอนนี้มันเพิ่ม option มา edit นะแก้ไขข้อมูลได้นะสอง save ปุ๊บ save complete เดี๋ยวเราไปดูในนี่ปุ๊บ refresh ปุ๊บน่ะชื่อเราก็มีเลข2ขึ้นมา ก็อัปเดตได้ admin page นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านก็น่าจะได้นะฮะเปลี่ยนรหัสผ่านก็หมดแล้วนะครับในส่วนของคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ tutorial ตัวนี้ ซึ่งกระโดดไปกระโดดมาอยู่นะครับ จริงๆไม่ได้ตาม ไม่ได้เรียงตามนี้เลย ก็มันถ้ามี error ก็จะลงมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนอะไรแบบนี้ ก็มาศึกษาดูนะก็ทำมาแล้ว เป็น GitHub Page นะครับ แล้วก็โค้ดชุดนี้นะที่เป็น repository ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ จะเขียนหัวข้อว่าสำหรับ repository ตรงนี้จะเขียนหัวข้อว่า php ตรงนี้นะครับ แต่อีกที่เป็นเว็บตรงนี้จะเขียนหัวข้อว่า Linux Server Simple Login Page ตรงนี้นะฮะสองลิงก์นะครับใต้คลิป ซึ่งทุกคนต้องเปิดก่อนประกอบกับการทำตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่ามีการ Copy จากตัวนี้แล้วก็ไปวางนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเคครับ ก็เสร็จแล้วก็ปิดเครื่อง <laughs> shutdown now ปิดไปครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ